สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันที่ สิบสาม นะครับผมวันพฤหัสนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับ มีข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับผม กับ ซี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ เขาก็ลากขึ้นมานะครับผม เมื่อวานผมมีเทรดนะครับ ซี พี ไอ ซื้อขึ้นนะครับ ก่อนข่าวออก สิบ วินาทีนะครับผมเขาก็ลากขึ้นมานะครับ ตอนแรกผมกะจะไม่เทรดแล้ว เพราะว่าผมไม่มั่นใจนะครับ ดูจากทรงนะครับผม เนี่ย time frame day นะครับ time frame day เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน time frame day นะครับ ข้างล่างซ้ายมือเป็นโซนแนวรับใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เขาก็สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยครับ มีแท่งนี้นะครับเขาลงมา test นะครับ แนวรับนะครับ แล้วไม่หลุดนะครับ แต่ว่าซ้ายมือตรงนี้เราก็จะมองเป็นแนวต้านได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีแนวต้านอีกทีโซนนี้เลยนะครับ แต่เมื่อวานอาจารย์เขา เข้า sell ไปนะครับ ก็เลยโดนไปนะครับ ผมประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ส่วนที่ผมซื้อขึ้นเพราะว่า ผมเห็นช็อตเนี้ยเขาลงมาแล้วเขาไม่ค่อยเด้งเลย ช่วง เอ็น เอฟ พี นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ time frame day เขาสร้างแนวรับใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ลงไป test เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราตี แนวต้านตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับผม มีแท่งนี้นะครับ เบรกออกมาจากกรอบนะครับ แล้วก็แท่งนี้ เบรกกลับไปอยู่ในกรอบนี้นะครับ นี่นะว่าเขากลับมาอยู่ในโซนที่เราไม่เทรดนะครับ แล้วก็มีแท่งนี้นะครับ แท่งถัดมาสีเขียวเขากลับมา ออกจากโซน โซนกรอบสะสมนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่กลับไปนะครับ แท่งนี้ก็ยังไม่ยังไม่กลับไปในกรอบนะครับ แท่งนี้ก็ยังไม่กลับนะครับผม ผมก็เลยมองว่าจังหวะเนี้ย ผมมองเป็น fake out นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ตอนแรก ผมมองว่าจริงๆอ่ะ เขาควรจะหลุดไปแล้วแหละ แต่ผมเห็นเขายืนโซนนี้นะครับ หลังจากที่เขาทำเป็นหลุด แท่งแดงแท่งนี้มานะครับ ผมก็เลย เข้าซื้อขึ้นนะครับผม แล้วก็ time frame day นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น doji ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเบรกไปได้ก็มีโอกาสขึ้นแรงนะครับผม ก็เลย น่าที่จะซื้อขึ้นมากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ ไม่ได้ใส่แบบ เต็ม position นะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะครับ เผื่อ stop loss แบบเขาลากลงมา ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลากกลับขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องทนถือให้ได้นะครับ ไม่ใช่เราใส่ เต็ม position แล้วพอร์ตเราทนได้แค่นี้นะครับ ก็แตกไว้ตั้งแต่จังหวะแรกนะครับผม เราจะยืนระยะยั่งยืนไม่ได้นะครับ ก็นี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมเข้า ซี พี ไอ นะครับผม ต่อมา เอฟ โอ เอ็ม ซี ผมไม่ได้เทรดนะครับ ผม นอนพักผ่อนนะครับผม เหมือนจะไม่สบายตอนนี้ก็ ยังไม่สบายอยู่นะครับผม <laughs> วันนี้คงต้องพักออกกำลังกายนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูกราฟวันนี้กันนะครับ Time Frame Day Day จบ doji นะครับผม ขึ้นมา test ไม่ผ่านนะครับผม ทิ้งไส้ไว้ทางด้านบนนะครับ ก็มีสองทางนะครับ ว่าจะขึ้นมาเติมไส้หรือว่าทำหลุดตรงนี้ ลงไปนะครับผม ต่อมาเรามาดู Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราตีแนวรับแนวต้านนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้เราได้แนวรับแนวต้านสี่ชั่วโมงนะครับ ต่อไปก็ดู Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมง อ่า เราตอนนี้เราจะเห็นแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ สามสิบนาที อืม กรอบการเล่น อืม เราอาจจะตีกรอบนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ถ้าเบรกขึ้นมาได้มีโอกาสขึ้นมา ห้าร้อย หกร้อย จุดนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่า เขาอาจจะยืนออกข้างก่อนหรือเปล่านะครับ แล้วค่อยเลือกทางนะครับ ก็ซ้ายมือถ้าเราจะเล่นขึ้นนะครับ ก็มี clean range นะครับ ห้าร้อย หกร้อย จุดนะครับ เป้าถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเล่นลงนะครับผม ก็มีโอกาสติดไส้ตรงนี้นะครับ เป้าประมาณ สามร้อย กว่าจุดนะครับผม แล้วก็มีแนวรับถัดมาเป็นตรงนี้นะครับ เล่นขึ้นน่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราลงมาบริเวณโซนก้อนแนวรับนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเขา test ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เขาเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ลงต่อ อาจจะออกข้างเพื่อที่จะเด้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมว่ามองขึ้นตอนนี้เล่นง่ายกว่านะครับสำหรับทองนะครับ แต่ก็อีกสองชั่วโมงนะครับ กว่าจะถึงช่วง Pre London Session นะครับ ก็อาจจะ รอดูเขาสร้างกรอบอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าใคร รอจังหวะ เนี่ย clean โซนนี้จะ clean range กว่านะครับ เป้าแรกก็อาจจะมาติดไส้นี้นะผม เจ็ดร้อย จุด เอาว่าให้เขาผ่านตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับทองตอนนี้ก็ อยู่ในกรอบนี้นะครับผม ส่วน จี เจ อืม Time Frame โอ้ Time Frame Week เขาเบรกมาแล้วนะครับ แล้วก็ Time Frame Day จบ doji นะครับ ทรงเดียวกับทองนะครับ แล้วก็มีไส้บนนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะ เหมือนจะเบรก เกือบเกือบเบรกแนวต้านมาแล้วนะครับ ระดับ Time Frame Day นะครับ สี่ชั่วโมง ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ายมือเหมือนจะโล่งนะครับผม Time frame สามสิบนาที ปึ๊บปึ๊บอืม อันนี้ กรอบการเล่นเขาประมาณร้อยจุดนะครับ ผมเลยเอาแนวรับมาไว้โซนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาหลุดไปได้นะครับ ก็เป้าไกลกว่านะครับ สามร้อยสี่ร้อยจุดนะครับ มีแก็ปให้เล่นเยอะกว่านะครับผม ส่วนกรณีเล่นขึ้นนะครับ ก็ อาจจะติดไส้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด คิดว่ารอเขาเบรกไส้ไปก่อนดีกว่านะครับ หรือว่าให้เขา ปิดเต็มแท่งแล้วค่อยมาพักตัวใกล้ๆไส้นะครับผม แล้วค่อยหาจุดเข้า Impulse เพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับ อืม แต่ถ้าเล่นลงผมว่าน่าจะง่ายกว่า โอ้ กรอบการเล่นประมาณเกือบ สี่ร้อย จุดนะครับ อาจจะมีจังหวะ fake out ให้เราเล่นนะครับ เพราะว่ากรอบค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้เขาขึ้นมาเต็มแท่งนะครับ เราก็ไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่า เจ็บแล้วต้องจำนะครับผม เดี๋ยวเราต้องรอเขาพักตัวก่อนนะครับ ก็สำหรับ จี เจ กับทองก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยลงมา test แล้ว ผมว่าเดี๋ยวเขาสร้างกรอบก่อนนะครับทอง ก็เดี๋ยวไปพบกันในสุ่มวันพาเททองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ